ไม่มา
เอาแค่แบบเราได้ยิน
มันก็ออนอยู่นี่หว่า
กล้องมันไม่ขึ้นเลย
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
กดโดนอะไรวะ
โทรไลน์ดีกว่ามั้ง
แป๊บนึงขอดูก่อน
ถูกหมดแล้ว
คือตอนนี้ขึ้นได้แต่ต้องกล้องไม่ออกถูกไหมพี่
ภาพก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยเลย เหมือนเดิมทุกอย่าง กล้องไม่มา
บอกพี่เบียร์ให้พี่เบียร์เลย
ก็มีคน standby ถ่ายช่วยพี่เบียร์ก่อน งั้นพี่โอลงไปขอพี่เบียร์ขึ้นมาไป เพราะตอนนี้นายมา
ปรับสถานะยังไง
ถ้าเปิดแล้วปิดกล้องใหม่ได้ปะ
ลองเปิดดูลองปิด
อ่ะไปโอเค
ห้องน้ำเหรอครับห้องน้ำ
ไม่มา
ไม่ถ้าไอ้นี่ถ้า transition อะไรเนี่ยมันต้องขึ้นก่อนเว้ย
ปิดเพราะอะไรวะ
ต่อเข้าห้องน้ำ
เอ้าทำไมมันไอ้นี่มันอยู่ดีมันหาย
เนี่ยที่คนหายขึ้นได้ไหมหรือว่าเราเปิดแบบ กด stop stream ก่อน 7ก็ได้
อันนี้ก่อนนะ